เข้าคลิปนะพี่เก๋
ยังไม่ได้ถ่าย
มันมองเห็นจำหมอได้ไหม โอ้ยเด็กน้อยๆเด็กน้อยๆเด็กชอบดูดนมเหรอ มากมากมาก อืม มาทำแลบลิ้นใส่นะ อืมไม่เป็นไรอยู่ที่นี่ก็เย็นสบาย
ตรงนี้ แบบดำแบบใหญ่มากเลย
กลัวเลยหมอไม่ได้ทำอะไรหนูลูกอืม อืมแต่ว่าไม่เป็นไรก็คิดได้ก็ตามนั้นแหละยังมีค้างบ้างก็ต้อง
อืม
ก็ก็ต้องมีบ้างเนาะดีกว่า เข็มอ่ะมันไม่มีเข็มมันมีแต่ไซลิงไม่เจ็บหรอก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
มานี่มา เสือเสือเสือคนเก่งเลยเสือไม่เป็นไรแล้วนะ
เสือหิวเหรอ
ไอเสือที่แต่ก่อนมันดื้อๆนะ
ใช่ไหมพี่เก๋
ไม่ใช่ตัวใหม่
เก่งเก่งเก่ง อ่ะมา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 
ไม่เป็นไรนะ มาก
หนูแข็งแรง
หมอใจดีหมอใจดีมากเลย ดำ
อยากให้หนูแข็งแรงนะโอเค
ดำดำ
ข้าวเย็นแล้วเนี่ยฮะ อืม ไม่ดื้อนะไม่เป็นไรหนูไม่ต้องกลัวเลยหนูไม่ต้องกลัวเลยนะ
ไข่มุกไข่มุกไข่มุกเดอะไวท์ไข่มุกเดอะไวท์ร้องเพลงไมค์ทองคำไหม ฮะไม่สวย
จริงใช่ไงหนูต้องคิดอยู่แล้วใช่ไหมหนูเจอกันประจำเลย
ใจ ละเลง ตรงนี้น่ารัก ทำไมอ้วน
ตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้เก่งมากไม่ดุแล้วนิสัยดี นะ
แต่มันก็ยังน่าหล่ออยู่นะ
หูดังมันยังเลยฮะใช่ไหม ไอพี่จะเอาไงดี จับไหม
อันนี้เดี๋ยวไอ้มันมันปิ้น
นี่เนาะ
แต่มัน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 น่ะเอาหยอดมันไหมหยอด
หยอดเฉยๆน่าจะได้เนาะ
อืม
หยอดไม่ต้องไปจับมันก็ได้ ขอแค่มันไม่ตบเรา
แต่มันจะหนีสิ มันทำหดทำหดได้ไหม
ไปทางนี้
เอาได้
หยอดตูดมันเลยนะ
อ๋อเอออ๋อ
ไม่ได้หยอดตูดแต่มัน
อืม
นึกไม่
เดี๋ยวเข้าทางนี้
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ป้อน
แล้วแล้วอันนี้
เรา
ยานะ
เราเราก็เข้าทางนี้อย่างเดียว
ทำยังไงนะ ปิดยังไงนะพี่เก๋ อ๋อโอ้โหเท่ว่ะ
โอ้โหอะไร
นี่ซื้อใหญ่ที่สุดเลยสำหรับพวกมัน ก็ไอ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 แต้มหยอดแล้ววันนั้นทำหมันนี่ทำหมันอยู่เนี่ย
อ๋อ ก็อันนี้ใครอ่ะ
นี่เนื้อทองอันนี้มะลิ
เนื้อทอง
ใช่เนื้อทอง เนื้อทองมากินยาลูก
โอ้ยนี่เนื้อทองเหรอเนี่ย
อืมเนื้อทองยังอยู่เลยเนี่ยหมอ
เนื้อทองว่าไงลูก
เนื้อทอง
เหรอ
คนโกงเลย
ยอดเลยอ่ะ วี ไอ พี
ดีมากเลยเพราะว่ามันใหญ่
ไอพี ใช่
อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้มะลิไง
ป้อนไปเลยไหม
อ่าป้อนได้อันนั้นป้อนหรือยังหมอป้อนหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ไอพีค่ะ
มีแค่นั้นแหละมีแค่ลูกแม่ที่มันดิ้นเนาะ
ใช่
ทำไมอ้วนดีกันจังเลยเปลี่ยนอาหารเหรอคะ
ทำไม
ไอ้ก็ไม่อะค่ะกินไอ้เหมียวเหมียว